บุญครับบุญครับ วันนี้พ่อแม่ออกมานะ รู้ป่ะ ดื้อดื้อซนวันนี้ซนแม่ออกมาแล้ว เออ กินกล้วยอิ่มแล้วดิ อืม บุญครับ บุญครับ นี่มา เร็ว นี่มา หาพ่อมา หาพ่อมา เอ เอหาพ่อมา เดี๋ยวค่อยออกนะ ค่อยออกนะครับ ค่อยออกนะ อืมค่อยออกนะ กินกล้วยแล้ว กินกล้วยแล้ว โอ้ กินกล้วยแล้วหนู กินกล้วยแล้ว เดี๋ยวกินนมต่อนะ นี่ไหม เร็ว เอามือมา เอามือมา เออ เอามือมา เออ อันนี้มา ข้างนี้ เอามือมา เร็ว เอามือมา มือ มือ เออ เดี๋ยวค่อยออกนะ ค่อยออกนะ อาบน้ำนะ นะ รอบนี้อาบน้ำนะ มาเร็ว มานี่มา นี่ ไง รอบนี้อาบน้ำนะ อืม กินกล้วยอิ่มแล้ว อืม นี่ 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 เอามือมา ข้างนี้มา อืม เออ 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 เดี๋ยวกินนมนะ นะ เดี๋ยวกินนมนะ กินนมนะครับ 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 อืม เอามือหน่อย มือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย อืม จับมือหน่อย เออ เออ เอ้ย ซนซนซน ไปละ เดี๋ยว มานี่ นี่ก่อน หาพ่อก่อน เล่นกันก่อน เร็ว เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวพ่อค่อยออก ให้พ่อทำเสร็จธุระก่อน อืมอืมอืมไปละ bye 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 ไปละ bye bye ไปละ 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 อืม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 ชนชน ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูเล่นกันก่อน อืม เออ มานี่ ไปแล้วนะ ไปละ เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนละ เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนแล้ว bye bye ไปแล้ว bye bye